ต่อมาครับคุณผู้ชมเรามาต่อกันที่ครีมซองเซเว่นถูกแล้วก็ดีนะครับในหมวดของ anti acne นะครับหรือว่าในหมวดของการจัดการกับปัญหาสิว ลดสิวรักษาสิวต่างๆนะครับน้องโก้ต้องบอกว่าน้องโก้ถูกกับหมวดนี้ที่สุดเพราะว่าตัวเองเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของสิวอยู่เหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นสิวอุดตันสิวอักเสบสิวเสี้ยนต่างๆนะครับมันก็สลับสลับกันขึ้นมาอะไรประมาณนี้นะครับน้องโก้อยากจะบอกว่าปัญหาสิวเนี่ยมันไม่สามารถหายขาดได้คุณผู้ชมต้องดูแลต้องรักษานะครับแล้วก็มีระเบียบวินัยในการดูแลผิวปัญหาสิวมันถึงจะไม่ค่อยเกิดขึ้นนั่นเองนะครับโอเคเรามาดูกันตั้งแต่ไอเทมแรกกันเลยดีกว่าครับสำหรับไอเทมแรกนะครับน้องโก้ขอเริ่มต้นด้วยเจ้าตัวสบู่นะครับในการดูแลทำความสะอาดผิวหน้านะครับเพราะว่าถ้าผิวเราสะอาดแล้วนะครับแล้วช่วยดูแลรักษาสิวไปด้วยก็จะดีมากๆนะครับน้องโก้ขอให้เจ้าตัวนี้เลยเป็นสบู่ที่ใช้ดีที่สุดแห่งปี สองพันยี่สิบ นะครับในหมวดของการรักษาสิวนั่นก็คือเจ้าตัว บี เค Acne นั่นเองนะครับเจ้าตัวนี้เขามีชื่อว่า บี เค Acne นะครับ Natural Whip Soap นะครับหรือว่าเป็นสบู่ลบสิวหน้าใสนั่นเองครับสำหรับตัวน้องโก้เองเนี่ยนะครับน้องโก้ต้องบอกว่าน้องโก้ใช้เจ้าตัวนี้มาเกิน ห้า ก้อนไปแล้วนะครับซึ่งมันช่วยในเรื่องของการรักษาสิวลดสิวแล้วก็ลดความมันบนใบหน้าได้อย่างดีมากๆโดยส่วนผสมของเขานะครับหลักๆแล้วก็จะมีเจ้าตัว ที ที Oil นะครับมีโสมไซบีเรียมีวิตามินซีมีวิตามิน อี นะครับแล้วก็ยังมีสารสกัดจากว่านหางจระเข้ทั้งช่วยในเรื่องของการดูแลรักษาสิวนะครับแล้วก็ช่วยในเรื่องของการลดความมันบนใบหน้าช่วยกระชับรูขุมขนนะครับแต่จริงๆแล้วเจ้าตัวนี้นะครับมันจะให้ฟองโฟมในระดับปานกลางนะครับแล้วก็หลังจากที่เราล้างไปแล้วนะครับจะรู้สึกว่าผิวหน้ามันดูสะอาดแล้วก็สิ่งที่สำคัญคือมันสามารถช่วยชำระล้างสิ่งสกปรกแล้วก็ความมันบนผิวหน้าได้ค่อนข้างที่จะดีมากๆนะครับซึ่งจากที่น้องโก้ใช้นะครับน้องโก้รู้สึกว่ามันช่วยในเรื่องของการลดสิวอุดตันแล้วก็ความมันบนใบหน้าได้อย่างดีมากๆนะครับใครที่มีปัญหาสิวปัญหาหน้ามันน้องโก้แนะนำว่าให้ลองเจ้าไอเทมนี้เลยครับต่อมานะครับหลังจากที่เราทำความสะอาดผิวหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มาเริ่มเข้าสู่ทรีทเมนต์นะครับในการดูแลการแก้ไขปัญหาสิวไอเทมนี้เป็นไอเทมตำนานมากๆถ้าน้องโก้พูดถึงทุกคนต้องรู้จักจากน้องโก้นะครับจากคลิปนี้นะครับหรือว่าไอเทมนี้อย่างแน่นอนนะครับนั่นคือเจ้าตัวโรจูคิสนะครับตัวนี้มีชื่อว่าโรจูคิสนะครับ Acne Spotless Serum นั่นเองครับซึ่งน้องโก้นะครับต้องขอบคุณเจ้าไอเทมนี้มากๆนะครับเป็นไอเทมที่น้องโก้ใช้แล้วรู้สึกว่ามันมีการปะทุนะครับมันมีการผลักมันมีการผลัดเอาเซลล์ผิวนะครับแล้วก็สิวอักเสบเนี่ยขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับจนน้องโก้เนี่ยมาทำคลิปนะครับว่าใช้เจ้าตัวนี้แล้วทำไมสิวมันถึงผุดมันถึงอักเสบขึ้นมาแล้วก็มีคนมาติดตามจากน้องโก้เนี่ยเยอะมากๆจากการทิปทำคลิปนี้นะครับซึ่งน้องโก้เนี่ยนะครับอยากจะบอกว่าเจ้าไอเทมเนี่ยนะครับมันมีส่วนผสมในเรื่องของการผลัดเซลล์ผิวแล้วก็ การผลักเอาสิวต่างๆนะครับที่มันอยู่ใต้เซลล์ผิวของเราเนี่ยนะครับให้มันออกมายิ่งถ้าใครมีสิวอุดตันเยอะๆมันจะยิ่งทำให้สิวอักเสบเนี่ยเยอะมากขึ้นตามไปด้วยนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้มันช่วยในเรื่องของการเคลียร์สิวแล้วก็ลดสิวได้อย่างดีมากๆใครมีปัญหาสิวอุดตันเยอะๆนะครับน้องโก้แนะนำว่าให้ลองเจ้าตัวนี้เลยนะครับแต่อาจจะต้องรับมือกับการอักเสบของสิวให้ได้นั่นเองครับส่วนอีกไอเทมหนึ่งนะครับน้องโก้ยกให้เจ้าตัวนี้เลยนะครับนั่นคือเจ้าตัว Skin Sista สูตรสีส้มนะครับเจ้าตัวนี้มีชื่อว่า Skin Sista นะครับ V Acne Clear Booster and Cream นั่นเองครับซึ่งสำหรับเจ้าไอเทมเนี้ยนะครับสิ่งที่น้องโก้ชอบมากๆเลยก็คือในเรื่องของความค่อยๆเป็นค่อยๆไปในเรื่องของการดูแลการจัดการกับปัญหาสิวนะครับซึ่งเจ้าตัวเนี้ยน้องโก้ใช้แล้วมันต้องใช้เวลานะครับคุณผู้ชมหลังจากประมาณสองสัปดาห์ไปแล้วประมาณนี้นะครับจะรู้สึกว่าเออผิวมันดูเรียบเนียนมากขึ้นพวกสิวอักเสบนะครับสิวอุดตันเนี่ยนะครับมันก็ค่อยๆเคลียร์ลงอะไรประมาณนี้นะครับแต่มันไม่ได้ทำให้แบบอักเสบอะไรแบบปะทุอะไรแบบขนาดนั้นนะครับแต่เจ้าตัวนี้อย่างที่บอกครับว่ามันจำเป็นที่จะต้องใช้อย่างต่อเนื่องแล้วก็สม่ำเสมอแล้วก็คุณก็จะเห็นผลลัพธ์นะครับว่ามันค่อยๆเป็นค่อยๆไปในเรื่องของการดูแลการรักษาสิวนะครับแล้วเจ้าตัวนี้เขาบอกว่ามันครอบคลุมในเรื่องของการรักษาสิวนะครับไม่ว่าจะเป็นสิวอักเสบสิวอุดตันสิวผดสิวสเตียรอยด์ต่างๆนะครับเจ้าตัวนี้ก็ช่วยได้อย่างดีมากๆครับไอเทมต่อมานะครับไอเทมนี้เป็นไอเทมเสริมอีกไอเทมหนึ่งนะครับถ้าคุณผู้ชมคนไหนที่มีปัญหาในเรื่องของสิวอักเสบบวมๆเป่งๆแดงๆขึ้นมานะครับน้องโก้แนะนำว่าให้ใช้เจ้าไอเทมนี้เลยนะครับนั่นคือเจ้ามิซูมินะครับ Peptide Acne Gel นะครับเป็นเจลแต้มสิวเปปไทด์จากมิซูมินั่นเองครับซึ่งเจ้าไอเทมเนี่ยนะครับเขาจะมีส่วนผสมของเปปไทด์นะครับที่ช่วยในเรื่องของการลดการอักเสบนะครับทำให้สิวอักเสบเนี่ยลดการอักเสบลงภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับแล้วก็ให้สิวยุบลงเนี่ยภายใน สาม วันเลยทีเดียวซึ่งน้องโก้ได้ใช้แล้วนะครับถ้ามันไม่เคลียร์สิวออกไปเนี่ยสิวมันก็จะยุบลงได้ตามที่เขาบอกจริงๆนะครับแล้วน้องโก้เนี่ยใช้เจ้าตัวนี้มาจนไม่นับซองแล้วนะครับคิดว่าจะไปซื้อหุ้นกับเขาแล้วนะครับเพราะว่าใช้มาเยอะมากๆแล้วมันก็เห็นผลได้ดีมากๆใครที่มีปัญหาสิวอักเสบนะครับแล้วเข้ามาถามน้องโก้ว่ามีเจลแต้มสิวอะไรไหมที่แนะนำนะครับน้องโก้ก็จะแนะนำเจ้าตัวนี้อยู่เสมอแล้วนะครับแล้วก็จะได้รับ feedback กลับมาว่าเออสิวมันยุบจริงๆนะครับมันได้ผลดีจริงๆนะครับต่อมานะครับสำหรับไอเทมนะครับครีมซองเซเว่นที่ช่วยในเรื่องของการจัดการกับสิวรักษาสิวนะครับน้องโก้คิดว่าการใช้มาสก์เนี่ยเป็นไอเทมเสริมได้ดีมากๆนะครับในเรื่องของการดูแลสิวนะครับน้องโก้ก็เลยชี้เป้าเลยว่าสองไอเทมนี้แหละนะครับเป็นไอเทมเด็ดสำหรับตัวน้องโก้มากๆนะครับทั้งเจ้าตัว บี เค แล้วก็มิซูมินะครับอย่างแรกนะครับน้องโก้ขอพูดถึงเจ้าตัวมิซูมิเนี่ยก่อนนะครับเจ้าตัวนี้เพิ่งจะมาช่วงปลายปีนี้เองนะครับแต่น้องโก้เนี่ยใช้มา สองถึงสาม ซองแล้วนะครับซึ่งมันเป็นมาสก์หน้านะครับที่เป็นมาสก์เนื้อโคลนนะครับเขาบอกว่ามันมีส่วนผสมมาจากเจ้าตัวซัลเฟอร์ช่วยในเรื่องของการผลัดเซลล์ผิวนะครับแล้วก็ลดการอักเสบลดการอุดตันของผิวนะครับทำให้สิวอุดตันเนี่ยหลุดออกได้ง่ายขึ้นทำให้สิวผดยุบตัวได้อย่างเร็วมากขึ้นซึ่งน้องโก้ใช้แล้วก็ดีจริงๆนะครับมัน work จริงๆกับพวกสิวอุดตันแล้วก็สิวอักเสบนั่นเองนะครับแล้วอีกซองต่อมานะครับนั่นก็คือเจ้าตัว บี เค Acne นะครับ Balancing Mask นะครับมาสก์เจ้าตัวนี้เขาจะช่วยในเรื่องของการปรับสมดุลผิว แล้วก็ลดปัญหาการอักเสบการอุดตันนะครับ แล้วก็ทำให้สิวเนี่ยนะครับ ยุบตัวลงได้เร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ทำให้หน้าที่เคยเป็นสิวซ้ำๆซากๆหรือว่าปัญหาผิวหน้ามันเนี่ยลดลงได้อย่างดีมากๆ ตัวนี้น้องโก้ก็แนะนำเหมือนกันครับ ต่อมาครับคุณผู้ชมเรามาต่อกันที่ครีมซองเซเว่นที่มีส่วนผสมของวิตามินซีนะครับเรียกว่าเขาบอกว่ามันเป็นตัวชูโรงนะครับเป็นส่วนผสมหลักๆเลยที่มีวิตามินซีนะครับน้องโก้ยกให้เจ้าตัวนี้เป็น the best ในปี สองพันยี่สิบ เลยนะครับนั่นคือเจ้าตัว เค ที ดอ ตัวนี้นั่นเองนะครับซึ่งก่อนหน้านี้นะครับน้องโก้รีวิวแล้วก็พูดถึงเจ้าตัวนี้อยู่บ่อยมากๆพูดเกือบจะทุกคลิปเลยมั้งครับว่าเจ้าตัวนี้มันเด็ดมากๆมันดีมากๆซึ่งคุณผู้ชมนะครับจะเห็นว่าเขามีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสองส่วนนะครับส่วนที่เป็น day cream เจ้าตัวนี้นะครับแล้วก็เป็นส่วนที่เป็น spot serum เจ้าตัวนี้นั่นเองนะครับเจ้าตัวนี้นะครับเขาบอกว่าทั้งสองตัวนี้มันมีส่วนผสมของเจ้าตัววิตามินซีช่วยผิวหน้าเนี่ยดูสว่างดูกระจ่างใสมากขึ้นแล้วก็พวกรอยสิวจุดด่างดำเนี่ยจะดูจางลงนะครับซึ่งสิ่งที่น้องโก้ชอบมันชอบด้วยกันหลายๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเนื้อเซรั่มเนื้อ day cream ให้ความชุ่มชื้นได้ดีซึมเร็วไม่เหนียวเหนอะหนะรู้สึกว่าสบายผิวแล้วก็ผลลัพธ์เนี่ยนะครับผิวดูกระจ่างใสขึ้นจริงๆรอยสิวจุดด่างดำเนี่ยจางลงได้อย่างเร็วจริงๆตัวนี้ชอบมากๆแนะนำมากๆครับ ต่อมานะครับสำหรับครีมซองเซเว่นใช้ดีที่สุดแห่งปีในปี สองพันยี่สิบ นะครับเราเข้าสู่หมวดในเรื่องของการรักษารอยดำจุดด่างดำรอยสิวต่างๆนะครับหลังจากที่เราไปตากแดดมาหรือว่าหลังจากที่เราหายจากการเป็นสิวแล้วมันก็มีรอยสิวรอยดำตามมามีปัญหาหลายๆคนนะครับซึ่งน้องโก้มีด้วยกันสามตัวนะครับตัวแรกน้องโก้แนะนำเจ้าตัวนี้เลยนะครับนั่นคือยืนหนึ่งมากๆเจ้าตัว บี เค นะครับ Acne Expert Bright นั่นเองครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับจริงๆแล้วเขาจะช่วยในเรื่องของการปรับผิวของเรานะครับให้ดูสว่างดูกระจ่างใสลดฝ้าลดกระจุดด่างดำต่างๆแต่สิ่งที่น้องโก้ใช้แล้วนะครับรู้สึกว่าประทับใจมากๆก็คือในเรื่องของการลดรอยดำจุดด่างดำรอยสิวแล้วก็ผิวหน้าเนี่ยมันดูสว่างมันดูกระจ่างใสขึ้นนะครับแต่เจ้าตัวนี้นะครับน้องโก้ต้องบอกว่าต้องใช้อย่างสม่ำเสมอแล้วก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับจะรู้สึกว่ามันค่อยๆจางลงได้อย่างดีมากๆนะครับตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เห็นผลแล้วก็แนะนำแล้วก็บอกต่อกับแฟนเพจอยู่เสมอนั่นเองครับไอเทมต่อมานะครับตัวนี้จะเหมาะสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่กดสิวไปแล้วเคลียร์สิวไปแล้วเหลือแต่พวกรอยสิวหรือว่ารอยแผลเป็นจากสิวเนี่ยน้องโก้แนะนำให้ลองใช้เจ้าตัวนี้เลยนะครับนั่นคือเจ้ามิซูมิซองสีเขียวตัวนี้นะครับเขามีชื่อว่า บี ทรี Acne Concentrate Serum นั่นเองครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับน้องโก้ได้เก็บผลลัพธ์นะครับจากการที่ได้ใช้มากับตัวเองแล้วนะครับแล้วเห็นมันจ่าๆเลยครับว่า รอยสิวหรือว่ารอยแผลเป็นจากสิวเนี่ยนะครับมันจางลงได้เร็วนะครับหรือว่ามันช่วยในเรื่องของการให้รอยแผลสิวเนี่ยมันเป็นสะเก็ดหลุดได้อย่างเร็วมากๆเจ้าตัวนี้นะครับน้องโก้ก็ใช้มาจนไม่นับซองแล้วนะครับแล้วด้วยความที่มันเป็นเนื้อเซรั่มที่บางเบาซึมได้เร็วให้ความชุ่มชื้นได้ดีแล้วก็ผลลัพธ์ดีมากๆน้องโก้ไม่มีที่ติเลยสำหรับเจ้าตัวนี้นั่นเองครับส่วนซองต่อมานะครับตัวนี้จะเหมาะกับคนที่มีปัญหาในเรื่องของรอยดำรอยแผลสิวจุดด่างดำที่เป็นหนักๆแล้วมันเป็นเข้มมากๆตัวนี้น้องโก้แนะนำว่าให้ใช้เป็นไอเทมเสริมนะครับนั่นคือเจ้าตัว ด็อกเตอร์ Edgy by Snow Girl นะครับเขามีชื่อว่า Black Spot เอ เอช เอ สิบเปอร์เซ็นต์ Serum นั่นเองครับแน่นอนว่าคุณสมบัติของเจ้าตัวนี้นะครับเขามีส่วนผสมหลักๆเลยก็คือเจ้าตัว เอ เอช เอ ที่เข้มข้นถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเจ้าตัวนี้เขาบอกว่าแนะนำว่าให้ใช้แบบระมัดระวังนะครับคือใช้แต้มเฉพาะจุดที่เราเป็นรอยสิวเป็นจุดด่างดำเป็นรอยดำเท่านั้นก็เพียงพอเพราะเจ้าตัวนี้นะครับด้วยความที่มันมีความเข้มข้นของเจ้าตัว เอ เอช เอ มากๆเนี่ยมันอาจจะทำให้เกิดการระคายเคืองได้แต่สำหรับตัวน้องโก้เนี่ยนะครับน้องโก้ได้ลองใช้ทั่วหน้าแล้วรู้สึกว่าไม่เกิดอะไรขึ้นเลยนะครับมันอาจจะมีความยิบยิบนิดนึงตอนที่เราใช้ตอนแรกๆนะแต่อยากจะบอกว่าเจ้าตัวนี้นะครับกลิ่นมันของเขามันอาจจะเป็นกลิ่นแบบค่อนข้างเป็นนมหมักนมเปรี้ยวนมบูดบูดอะไรประมาณนี้นะครับด้วยความที่เขามีส่วนผสมจากเจ้าตัว lactic acid ด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือในเรื่องของผลลัพธ์เจ้าตัวนี้นะครับน้องโก้รู้สึกว่ามันช่วยในเรื่องของการลดเลือนพวกรอยดำรอยสิวจุดด่างดำรอยแผลสิวได้อย่างเร็วมากๆแล้วก็ทำให้จางลงได้อย่างเร็วมากๆแต่เจ้าตัวนี้น้องโก้แนะนำว่าต้องระวังในการใช้อีกทีนะครับย้ำว่าต้องระวังแล้วก็ใช้ควบคู่กับการใช้ครีมกันแดดดีๆด้วยนะครับ สำหรับในหมวดต่อมานะครับน้องโก้ขอเข้าสู่ในเรื่องของ sleeping mask นะครับหรือว่า mask หน้าก่อนนอนหรือว่าใครจะเรียกว่า overnight mask ก็ได้เหมือนกันนะครับสำหรับตัวน้องโก้นะครับในปีนี้นะครับน้องโก้ได้ลอง overnight mask หรือว่า sleeping mask เนี่ยเยอะมากๆในส่วนของทั้ง skincare ที่เป็นปกติก็ตามหรือว่าจะเป็นครีมซองเซเว่นก็ตามแต่มีสองไอเทมนี้เท่านั้นที่น้องโก้ใช้แล้วรู้สึกดีชอบสุดๆนะครับนั่นคือไอเทมแรกนะครับขอยกให้เป็นเจ้าตัวนี้เป็นตำนานเลยนะครับนั่นคือเจ้าตัว Q Paste เจลหน้าใสทาก่อนนอนนั่นเองครับสำหรับเจ้าไอเทมเนี้ยนะครับคอนเซปต์ของเขาคือเขาช่วยในเรื่องของการให้ผิวนะครับมีความชุ่มชื้นมีความอิ่มน้ำมากขึ้นราวกับว่านอนเต็มอิ่มถึงแปดชั่วโมงอะไรประมาณนี้นะครับแต่สิ่งที่น้องโก้ได้คือเจ้าตัวนี้นะครับมันทำให้ผิวของเราดูชุ่มชื้นได้จริงๆดูฟูดูอิ่มดูเด้งนะครับในตอนเช้าได้จริงๆแล้วก็ผิวรู้สึกว่ามันดูสดใสมากขึ้นนะครับในเรื่องของการเติมความชุ่มชื้นนะครับเจ้าตัวนี้ก็มีส่วนผสมหลายๆตัวที่เด็ดมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแร่ธาตุจากท้องทะเลนู่นนี่นั่นนะครับเวลาเราทาลงไปบนผิวเนี่ยคุณผู้ชมจะรู้สึกว่าผิวมันดูฉ่ำน้ำมันดู glow แล้วก็รู้สึกว่าเหมือนเขาช่วยในเรื่องของการเคลือบผิวชั้นนอกด้วยนะครับไม่ให้ความชุ่มชื้นเนี่ยมันระเหยออกไปจากตอนที่เรานอนนั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับน้องโก้ก็ถือว่าเป็นไอเทมหนึ่งที่น้องโก้ซื้อใช้ซ้ำจนไม่นับซองแล้วนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมตัวเองไม่ซื้อไซส์เต็มสักทีนะครับไซส์เต็มเนี่ยบางทีก็มีลดนะครับคุณผู้ชมลองไปหาดูนะครับถ้าใครที่ชอบซื้อเนี่ยลองไปดูว่าที่ช็อปของ Q Press นะครับเขาจะมี เปอร์เซ็นต์การลดเปอร์เซ็นต์นู่นนี่นั่นอะไรนะครับคุณผู้ชมลองไปดูนะครับ ราคาก็โอเคอยู่เหมือนกันครับ ส่วนอีกไอเทมหนึ่งนะครับสำหรับ Sleeping Mask นะครับน้องโก้ก็ชอบเป็นไอเทมที่ช่วยในเรื่องของการเติมความชุ่มชื้นในตอนกลางคืนนะครับนั่นคือเจ้า Pond's ตัวนี้นั่นเองนะครับมีชื่อว่า Pond's White Beauty นะครับ Serum Sleeping Mask นั่นเองครับสำหรับเจ้าไอเทมเนี้ยนะครับในความชอบของน้องโก้คือเจ้าตัวนี้นะครับมันเป็นเซรั่ม Sleeping Mask นะครับที่เขาบอกว่ามันช่วยในเรื่องของการเติมน้ำเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวนะครับราวกับว่าเราเนี่ยมาสก์หน้ามาประมาณ สี่ห้า แผ่นอะไรประมาณนี้เลยนะครับซึ่งส่วนผสมของเขาก็มีในเรื่องของบีชวิตามิน อี นะครับมีไฮยาเซรั่มนู่นนี่นั่นนะครับแล้วก็สิ่งที่รู้สึกคือน้องโก้รู้สึกว่าเจ้าตัวนี้นะครับมันช่วยในเรื่องของการเติมน้ำเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตอนที่เราใช้นะครับหรือว่าตอนเช้าตื่นขึ้นมาเนี่ยผิวก็ไม่แห้งไม่สากด้วยนะครับรู้สึกว่าผิวนุ่มชุ่มชื้นมากๆในตอนเช้านะครับตัวนี้ก็ซื้อมาใช้หลายซองแล้วเหมือนกันนะครับแต่เก็บซองไว้แค่สองซองเท่านั้นเองนะครับแล้วก็อีกความเด็ดหนึ่งก็คือเจ้าตัวนี้นะครับในเรื่องของกลิ่นเนี่ยกลิ่นมันช่วยได้อย่างดีมากๆรู้สึกว่าผ่อนคลายมากๆในตอนใช้นั่นเองครับ